ละถึงคิวน้องโจ๊กเราแล้วโจ๊กเกอร์ CRF 300 ป้ายแดงค่อยๆย่องมา มายืนดูพี่ๆเขาขับ 2-3 รอบแล้วคิดว่าโอเค ยังไม่คุ้นชินกับรถเท่าไหร่ทำความเข้าใจกับรถไป โดดเด้าเด้งดึงดึงยืนยืนดับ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 โชคดีอะไรดีทุกอย่างเดิมหมด ยกเว้นคนขับวันนี้แหละจะเดิมหรือเปล่าไม่รู้ลงกลับไปจะเป็นยังไง หนูไม่มาอีกแล้วหรือว่าหนูจะขายรถทิ้งกระชากนิดนึงกระชากนิดนึงปล่อยหน้ายกขึ้นมาเลย เติมแรงเข้าไปเติมแรงปล่อยคลัตช์กระชากตึกตึกตึก เอาตีนยันซ้ายยันฝาไว้เอาที่ยันถึงหาแผ่นดินให้เจอ กระชากกดหน้าไว้กระชากตึ๊บ กดหน้าไว้กดหน้าไว้อ้าวอาจารย์เก่งมาอาจารย์เก่ง เปิดเปิดดีแล้วดีแล้วสวยงามสวยงาม เปิดคันเร่งหน่อยเปิดหน่อย เปิดคันเร่งหน่อย ไม่เป็นไรค่อยๆศึกษามันไป ซึมซับไว้ซึมซับไว้ เดี๋ยวดูอาจารย์ดูอาจารย์
เอาก่อน ไปกันเลยครับ
กดท้ายให้หน้ายกกดท้ายให้หน้ายก มาแล้วครับพี่เลี้ยงพ่อลูกดูโอมาแล้วถ้ามาเมื่อไหร่กับบรรลัยเมื่อนั้นแหละครับพ่อลูกคู่นี้ ดูพ่อเขาสอนดินี่มีทักษะมีทักษะ
เริ่มลึกเลย
CRF 300 ป้ายแดงวันนี้ขอเปิดเป็นสนามแรกซิงซิง หลวมไม่หลวมให้มันรู้กันไปฟิตไม่ฟิตให้มันรู้กันไป นี่นี่นี่ นี่แล้วเก่งแก๊ป300จะไม่มาได้ไงเก่งแก๊ปป้ายแดงไม่มาได้ไงโอ้โหขนาดน้องโจ๊กใจถึงขนาดไหนอ่ะเพิ่งออกเมื่อวานซืนเองยังมาได้ ไม่โดนไม่โดน โอ้โห เก่งแก๊ป CRF 300 อายเลยอ่ะป้ายแดงมา ป้ายแดง CRF น้องโจ๊กโจ๊กเกอร์ล่าสุดสาย9มาสนามแรกเลยครับแต่เก่งแก๊ปไม่กล้าครับเก่งแก๊ปเล่นตะบาจาอย่างเดียวครับประจานครับประจาน ประคบประงมดูแลกันไปครับเราไม่รีบครับเราไม่รีบค่อยๆศึกษาการขับขี่ปล่อยคลัตช์ปล่อยเกียร์ปล่อยเบรกการทรงตัวไปเรื่อยๆนะครับ มีอุปสรรคก็เอาหินไปลอง นี่ครับสนามแรกเลยครับ ป้ายแดงหลังกุฏิอ้าวไอพร้อมขึ้นได้เลย ไอพร้อมขึ้นได้เลย ปาดปาดปาดไปไปสวยสวย อ้าวโจ๊กดูนี่ ดูพี่เขาดิWR 150 WR 150ไอเชียงคานไอเชียงคานมาแล้วครับ ชุดเต็มรองเท้าบูทตามด้วยนาด 3G remap ครับ ห่างหายไปนาน เขาว่าวันนี้ขาเขืออ่อนผิดลายครับ ผิดลาย ผิดลายผิดลายลงซ้ายไปลงซ้ายไป
จะขึ้น